สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ มาตามติดกัปตันแจ็คเปิดแปลงใหม่กันหน่อยครับงานนี้ นาตัวเองเลย <laughs> โอ้ อันนี้มันลอกดินเริ่มขุดสระนี่ ลึกจัดลึกจัด โอ้เบนเบนก็อยู่นี่ โอ้ หลานชายหลานชาย มากันเยอะ อันนี้น้อง เสียเพชร รอจัดรอที่สุดในหมู่บ้าน ใช่ไหม <laughs> นี่เห็นไหม อยู่กับสังกัดทีมงานช.โค19ครับหรือว่ากิ่งเกตฟาร์ม กัปตันแจ็ค ไม่รู้จะย้ายไปตรงไหนครับนี่อำขุดนาตัวเองเลย ขุดนาตัวเองเลยมันได้เยอะ เอาแค่ไหนก็ได้ จะเอาลึกจะเอาเยอะแค่ไหน เอาให้หมด แปลกสำเนียละก็มอกรอยสีนากาเลยเนี่ย โอ้ มีน้องใหม่พี่น้องมีน้องใหม่ เดี๋ยวผมจะพาติดตามรับชมน้องใหม่กันหน่อย โอ้ หัวโล้นหัวโล้น ออกตัวกับเจ้าคันแรกผู้นำทีมงาน อีกเช่นเคยอีกเช่นเดิม ท่านซูโม่ โอ้ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ดูครับอีกไม่นานก็น่าจะมี ฝนโรยลงมาแล้วผมว่านี่ บรรยากาศยามเย็น ข้างหน้ามีต้นตาล ขนาดสูง <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปตามด้านหน้าครับ โอ้ น้องไหมน้องไหม คันนี้ เขาเรียกอะไรครับแบบนี้นี่ NKR หรือว่าหัวการ์ตูน น่าจะหัวการ์ตูนนะ เอ๊กัปตันแจ็ค มาย้ายดินตรงนี้ลงมาตอนไหนนี่ยังไม่ทราบด้วยนี่ มาตอนเช้าหรือเปล่า ว่าผมเดินหาจนขี่รถตามหาไม่เจอนี่ วันนี้ไปโซนหนองสนิทมานะพี่น้อง ไปโซนหนองสนิทมาหลายเจ้าเลย มาท้ายรถไถ กัปตันแจ็คบอกว่า อยู่แถวปันปะเขาว่าอย่างนั้น ส่งภาพมาให้ดูผมไปตามหาจน โอ้ไม่เจอที่ไหนได้ย้ายมาตรงนี้ อยู่หมู่บ้านตัวเองครับตอนนี้อยู่บ้านโนนกลางเลย ตำบลผือครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ของเรา มาทำการขุดตอนนี้ โอ้ ลึกจัดพี่น้องดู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  เสียงอะไรวะ ดูขนาดบ่อครับ อันนี้ลอกนานะนี่ อาโธ ปีหน้าขังน้ำมาเลยนี่เลี้ยงปลาเลี้ยงปลา <laughs> ขุดได้ลึกจัด ตอนนี้แบกดิน เข้าจอมพระนะครับพี่น้อง ไปกลับน่าจะมา10 กว่าโลครับณจุดตรงนี้ ขาเดียวก็ประมาณ 6-7 โลแหละครับ ดินฝั่งใกล้ๆนั้น ไม่มีที่ขุดนะพี่น้องกัปตันแจ็คบอกว่าไม่มีที่ขุดครับ หาที่ขุดยาก ส่วนฝั่งตำบลทางนู้นครับ เลยมาเอาตะบ้านตัวเองนี่แหละขนออกไป ไกลหน่อยไม่ว่ากันครับ ขอราคามันได้ก็ว่าอย่างนั้น จัดเลย หกล้อคันนี้นี่ น่าติดตามน่าติดตาม ขายไหมนี่ อ๋อสเปคกระบะครับพี่น้อง มาใหม่มาสังกัดใหม่ทีมงานชโค19โอ้110บ่นี่110หรือ120ครับนี่ คานหน้าเป็นคานใหญ่นะพี่น้องใส่คานใหญ่มาแล้วครับ โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย แบบนี้ก็แบกได้เหมือนกัน ไม่แพ้รุ่นพี่สักเท่าไหร่ครับ วิ่งทางเรียบไม่มีปัญหา แต่ยังไม่เห็นปีนบ่อนี่ถ้าปีนบ่อจะไปยังไงนี่ ต้องรอติดตามครับคลิปหน้านี่ปีนบ่อนี่ อ่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศภายหน้ารถขุดของเรากันหน่อย มาแล้ว โอ้ เนื้อป้าจะเข็มกูมันเนื้อ ใครไปดึงออกมานี่ไปดึงออกมาทำไมคันนี้ให้อยู่นั่นแหละ <laughs> คันเขียวคันเขียว โอ้โห ตีโค้งอะไรไกลเนี่ย นี่ ของแท้ของเรา อีกเช่นเดิม ข้างหลังแจ็คสเปโร่มานั่น หรืออะไร โอ้ เดี๋ยวดูชัดๆหน่อย โอ้ ไอ้เธอกับเบิร์ดแอนฉลาดแจ็คเลย <laughs> นี่ น่าจะเป็นกัปตันแจ็ค อ่ะ2 มุงกี เดี๋ยวเราดูว่ากัปตันแจ็คใส่กี่มุงกีถึงจะเต็ม ผมว่าน่าจะประมาณ7ครับ7 ถึง 8ประมาณนั้น รู้ก็รู้ครับว่าครึ่งหนึ่งใส่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้3แล้ว น่าจะประมาณ8ครับขึ้นไป โอ้ เดี๋ยวจะได้เลิกงานแล้วพี่น้องตอนนี้ช่วงเย็นแล้ว น่าจะถึงเวลาแล้ว มีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ น่าจะไม่มีครับ ถ้ามีเพิ่มเติมก็ความแรงนี่แหละ แล้วก็เจ้าของรถ <laughs> สติกเกอร์เหมือนเดิมทุกอย่าง หน้าลงหน้าลีด โอ้ไม่ทราบว่าแต่ก่อนนี่จัดชุดแต่งประมาณนี้หมดเท่าไหร่นะแต่ก่อน น่าจะมาหลายปีแล้วครับคันนี้ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่3หรือที่4นี่เลยครับ รถคันนี้ครับพี่น้อง ถ้าผมเดาไม่ผิดก็น่าจะประมาณปีที่3ครับ เร็วยิ่งกว่าไฟฟ้า เร็วยิ่งกว่า Mark 2และ Mark 3และ Mark 5ก็คือเขานี่แหละครับ135หรือว่า140บางคันยังต้องอายกัปตันแจ็คมาไปหนึ่งเลย เร็วจัด ถ้ามีบุ้งกีที่มันใหญ่แล้วใส่ได้นี่เขาจะใส่อยู่นั่นนี่ แต่อันใหญ่มันใส่ไม่ได้ครับมันไม่ถูกกัน อันนี้มันเล็กเกินมันทันใจแต่แจ็คว่าอย่างนั้น อ่ะเต็มแล้ว ออกตัวไปครับคันเขียวของเราทรัพย์เจริญยิ่งลูกรัก เหมือนเดิม โอ้โหโอ้โห นี่ตรงนี้ทำไมไม่ให้กระตับแจ้งมาเกาหน่อยนี่มันอันตรายเหมือนกันเนี่ยนี่คลื่นแบบนี้นี่ น่าจะมาเกาทิ้งหน่อย บรรยากาศยามเย็นตอนนี้ ใกล้ๆจะ6 โมงแล้ว แสงน้อยแล้ว โอ้ เอาเท่าที่มองเห็นครับได้ขนาดแค่นั้น <laughs> มากี่คันนี่เมื่อกี้ไปกี่คันแล้ว3 คันแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ายังมีกี่คันครับ มาสังกัดณตรงนี้ เดี๋ยวเราตามกันต่อไปครับ บ่อตรงนี้ นี่คือการลอกนานะครับนี่ อย่าเข้าใจผิดนะนี่คือการลอกนา ลอกนาประมาณ โอ้ มันกี่เซนนี่ ไม่ใช่มันถึงเม็ดมันนี่ แต่ไม่ต่ำกว่า80 เซนแน่นอนพี่น้อง เปรียบเทียบกับบุ้งเกียวเลย โอ้ กับมอกรอยเนซินากาเลยเนี่ย ขังน้ำไว้ไม่ต้องปล่อยน้ำเลี้ยงปลาเลย เอาคนมาเกี่ยวข้าวเอา รถเกี่ยวไม่ต้องลง <laughs> โอ้ จัดหนักจัดเต็ม หาดินยากเหลือเกิน ก็ต้องเอาแบบนี้แหละครับต้องใช้วิธีนี้ โอ้นี่ครับมาตรฐานมาตรฐานขุดอยู่นาตัวเองก็ต้องอย่างนี้แหละครับนี่ ขุดไปด้วยครับแต่งคันนาไปด้วย ได้ประโยชน์ทั้งขาขึ้นและขาล่อง <laughs> ต้องแบบนั้น นี่ กระแทกข้างอีก พร้อมให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นวิ่งได้เลย โอ้ มันต้องแบบนี้มันต้องขนาดนี้ ปีหน้ากัปตันแจ็คไม่ต้องสูบน้ำใส่แล้วนาเนี่ย เอาแบบนี้เลยฝนตกขังไว้เลย สงสัยต้องดำแล้วมันนี่หวานไม่ได้แล้วนี่ รถไถลงไม่ได้นี่เขียมมาเนี่ย แท็กครูพุทธ เอา มาแล้วมาแล้ว เจ้าม้าเขียว ทำไมถึงบอกว่าม้าเขียวดูสิครับนั่นม้าสีเขียว เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดปดมดเท็จ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเล่น โอ้ มีม้าสีเขียวอยู่2ท่านหรือว่า2ตัว กัปตันแจ็คบอกผมอยู่ชื่ออะไรผมลืมแล้ว ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ชื่อแกเพราะนะนี่ม้า2ตัวนี้แต่ผมนึกไม่ออกครับก็เลยตั้งชื่อบอกว่าเป็นม้าเขียวนะพี่น้อง สังกัดทีมงานช.โค19แบบเต็มระบบ นี่ดูที่สติ๊กเกอร์ก็รู้ครับดูที่โลโก้เลยพี่น้อง อยู่ใต้หมวก คันนี้รอเราเอาการ รอมาก รอแบบเนียนๆรอแบบเดิมๆไม่ต้องอะไรเยอะ รถมีราคาพี่น้อง สังเกตด้านหน้าคนขับเลยนั่นมีสติ๊กเกอร์รับของแท้อยู่ข้างหน้าน่ะไม่ธรรมดาพี่น้อง <laughs> หลังเตา ที่มีการหลวมไปแล้วประมาณกี่บานโอ้ รถทำงานพี่น้องไม่มีเวลาเช็คดูเลย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เติมแค่น้ำมันกระเป๋ากรองก็พอ เอ้แบบไกลเลย บรรยากาศนะตอนนี้ อากาศเริ่มครึมๆเย็นๆแล้วพี่น้อง มันถึงเวลาแล้วนี่ หัวเจ้าแกเยอะ ใช้เวลาในการตักใส่รถแต่ละเที่ยวนี่ ตกไปประมาณเที่ยวละ ถึงไหมครับ2 นาที ผมกะว่าประมาณนั้นเลยครับพี่น้องประมาณเที่ยวละ2 นาที หรือไม่เกินนั้นแน่นอนนาทีกว่าๆเต็มเลย ตอนนี้คันที่4แล้ว เหลืออีกกี่คันมีอีกคันหนึ่งไหมนี่ หรือว่าหมดแล้วหรือว่าน่าจะแค่นี้ โอ้ จัดหนักจัดเต็ม ออกตัวครับผม โอ้ ค่อยๆคลานพี่น้องตรงนี้มีคลื่นนะพี่น้อง คลื่นรถเกี่ยว โอ้โห ยิงตรงประมาณ 6 ถึง 7 กิโลครับ ไปกลับก็ 13-14 กิโลนั่นแหละครับพี่น้อง ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรครับ ต่อหนึ่งเที่ยว โอ้ สู้ๆ กันไปครับผม ทางไกลก็ไม่รู้จะว่ายังไงพี่น้อง เพราะว่ามันหาดินยากครับ ก็ต้องเอาดินแถวๆ บ้านตัวเองแหละครับ เข้าไป วิ่งเข้าจอมพระ วิ่งเข้าตลาดครับนี่ สู้ๆ กันไปครับผม ทีมงานทุกท่าน อ่ะ มาปิดเกมกับกัปตันแจ็คดีกว่า ไปเรื่อยๆ ครับ นาตัวเอง ขุดด้วยตกแต่งด้วยครับ นาตัวเอง ไปเรื่อยๆ นี่ครับ มาตรฐานครับนี่ กัปตันแจ็คของเรา คนขับมือหนึ่งของทีมงาน ช.โค 19 เพราะเขาขับแค่ท่านเดียว <laughs> เอานะครับ เพื่อนๆ ฝากด้วยนะครับ ทีมงาน ช.โค 19 ของเรา หรือว่ากิ่งเกตฟาร์มครับ แล้วก็ช่องยูทูบของผม ล.โหลน รวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีครับ มีเงินใช้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงถ้วนหน้าครับ ตลอดทั้งปี จากกระผม ล.โหลน ไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ